แกจังเลยนี่
จีกจีกเลยตันจีกซองออกเลย มันจะง่าย
ไปหอ
ห่อเองนี่ล่ะ
อหย่างอ่ะคือหยัง เอาไปเฮ็ดอหย่างเนี่ย
อันนี้ แนวแนวเราเล่นกีตาร์เราเอาใส่มันมันก็สิเรียงขั้นให้ แนวแนวแนวใส่ขั้นกีตาร์
คือว่าซื้อสายให้แน่
ก็ก็เปิดเบิ่งก่อนนั่นเปิดเบิ่งก่อนเปิดให้เบิดนั่น
ได้เลย อหย่าง
เงิน
เรียนไหม
เงี้ยที่เบิร์ดคือว่าแลกแบ่งให้แน่ผู้ใดโทร
คุยโทรศัพท์ก่อนนั่น
แล้วก็โทรมาหาแม่น
เอิ้นเอิ้นเอิ้นบัดนี้ เปิดเปิดเบิ่งให้เบิดก่อนว่าได้หยัง
คือไม่ได้เหรียญแท้
เปิดเบิ่งก่อนนั่นน่ะ เปิดเบิ่งให้เบิด
อหย่างน้อได้อย่างน้อยน้อง
ไม่จะเหรียญพ่อ
คือสิเซียนดีเถอะ กันไกลเด้อ ฮะ เรียน เรียนหน่อยต้อย
พ่อถุงมานะ
เอานี่
เอาถุงมา
นี่
เอาถุงมานะ
เออเออ ถือไว้ก่อนนี่กันแคบนี่ ไม่มีใครมันมีหลายสอง มีหลายช่อง
โยเอ้า แม่ป้าผูกแขนวันเกิดอายุดีมีแหงนะลูก อายุดีมีแหงไม่ต้องผูกดอกไงแล้วเอ้า
บอลไม่ได้ไปไปกินอาหารกับหมู เนี่ย
สายกีตาร์มันซื้อให้
เนี่ย
สายกีตาร์
อยู่ใต้เบอร์ใดบ่
โมโม่กัน ซื้อสายกีตาร์ให้ซื้อข้าวโป้ให้พ่อม
อืม
อันนี้อย่าง สายกีตาร์คือกันเบอร์อะไรก่อน
มันมันใช้ได้เบิดล่ะมันมันมันซื้อมาของกีตาร์โดยเฉพาะ
พอดีเลยเป็น
มักมักบ่ตัน
ขอบคุณค่ะ
ผูกแขน
รวบตัว โอ้ยแล้วเงินเหรียญใหม่
เงอให้สองร้อยพุ่น
บ่บ่
สองร้อยก็ซื้อของฝากพร้อม
มีหยังน่ะของฝากให้ได้หยังล่ะ
ได้คาโพกับสายกีตาร์ให้ให้เพิ่น
มีหลอดมีหยังล่ะ
เพิ่นมาเล่น
ตัวใดดีกว่า
เมื่อเนี่ยอันนั้นมันใส่ได้เบิดละอันนั้นก็มีก็มีหกซองในกัน
อันใดดีกว่าล่ะสิเปลี่ยน
มันก็ดีทั้งหมดนั่นล่ะตัน
ดีหมดแล้ว
เดี๋ยวไปเปลี่ยนมืออื่น
มันดีทั้งหมดแล้วล่ะเป็นเป็นนักดนตรีต้องฮู้อยู่แล้ว
เสร็จแล้ว